ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนบริวาร 1. เมื่อเยาว์วัยบิดามารดาเป็นคนอุ่นหนาฝาคั่ง 2. มีคนอุ้มชูมาแต่กำเนิด 3. บิดามารดาเป็นหัวหน้ากิจการงานมีคนใช้สอยมากหลายในวัยต้นดี ถ้าดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารเป็นอริ มรณะ วินาศ นิจ หรือประให้ทายกลับกัน 1. เมื่อกำเนิดนั้นบิดามารดากำลังเสื่อมอำนาจลงและจะหมดอำนาจในวัยต้น ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนอายุ 1. เมื่อเยาว์วัยบิดามารดาลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ใคร่จะมั่งคั่งนัก 2. ตนเองเมื่ออยู่ในวัยต้นไม่ค่อยสบายที่โรค3วันดี4วันไข้ 3. ความเป็นอยู่ของผู้ใหญ่มักขาดขาดเกินเกินไม่ค่อยจะร่ำรวยนัก ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนเดช 1. บิดามารดาของเจ้าชะตาเมื่อกำเนิดมาเป็นคนมีอำนาจวาสนา และเป็นเจ้าใหญ่ในโตมีคนเกรงกลัวอุ่นหนาฝาคลั่ง 2. เป็นเจ้าบ้านพาบ้านเมืองรุ่งเรืองเสือถึงแม้ว่ายังต่ำต้อยอยู่ 3. บิดามารดาจะได้ยศศักดิ์ระหว่างในวัยต้นของตนเอง ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนศรี 1. บิดามารดากำลังร่ำรวยมีเงินมีทองฐานะอยู่ในชั้นดีที่สุด ในถิ่นที่ตนอยู่ถ้ายังไม่ดีในระยะนี้ 2. บิดามารดาจะร่ำรวยในวัยต้นของเจ้าชะตาจะเจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล จะมีลาภยศเงินทองแก่บิดามารดาโดยมากพื้นเดิมบิดามารดาดีอยู่แล้ว ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนมูละ 1. บิดามารดาเป็นคนมีความเป็นปึกแผ่นแน่นหนามีเรือกสวน ไร่นาหรือกิจการงานที่บิดาทำอยู่นั้นกำลังเจริญดี 2. ในวัยต้นอาจจะได้รับมรดก และได้กรรมสิทธิ์ที่ทางไร่นาสวน ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนอุตสาหะ 1. บิดามารดาเป็นคนมีความพยายามภาคเพียรในการงาน จะต้องเดินทางหรือย้ายถิ่น ไปทำมาหากิน 2. ในวัยต้นเจ้าชะตาบิดามารดายังตั้งตนไม่ได้การเงินยังไม่ดีเพิ่งจะเริ่มตั้งตนเองอยู่ หนังสือโหราศาสตร์สุริยยาตร์ภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัด ใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัย หรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่ สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้น ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนมนตรี 1. บิดามารดาและญาติผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายบิดามารดากำลังมาพร้อมเพรียงกัน ถ้ามิฉะนั้นในระหว่างนั้น จะมีแขกผู้มีอำนาจมาพักอยู่ที่บ้าน และได้รับความช่วยเหลือจากผู้นั้นเป็นอย่างดี 2. ในวัยต้นผู้ใหญ่ประคองเป็นอย่างดี ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนกาลี 1. เมื่อเกิดมานั้น บิดามารดากำลังหมดอำนาจราชศักดิ์หมดหน้าที่การงาน การเงินกำลังร่อยหลอ หลักฐานเสื่อมไป 2. เจ้าชะตามักถูกโยกย้ายอยู่ไม่เป็นที่ แต่ตนเองลำบากมาก่อน
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ